ต้องบอกว่าท่านศาสตราจารย์นายแพทย์อุดมศิลป์ศรีแสงนามเนี่ยท่านเป็นปูชนียบุคคลเกี่ยวกับวงการวิ่งเลยนะครับผมเชื่อว่านักวิ่งที่มาวันนี้ไม่ว่าจะเป็นที่นี่หรือนักวิ่งทั่วประเทศนะครับ ทุกๆคนเนี่ยต้องได้รับอานิสงส์อะไรบางอย่างมาจาก กิจกรรมที่ท่านได้เริ่มทำ
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือวิ่งสู่ชีวิตใหม่
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมงานวิ่ง thaihealth Day Run หรืองานวิ่ง Run for You
ครับ
New Life นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการกิจกรรมเลิกเหล้าการไม่สูบบุหรี่การสวดมนต์ข้ามปี
ครับ
หรือวิ่งวิสาขพุทธบูชาที่ท่านได้ริเริ่มเอาไว้ หรือแม้กระทั่งงานวิ่งลอยฟ้าเฉลิมพระเกียรติเมื่อตอนปี
ครับ
30 นะครับปี
ครับ
29 นู้นตอนที่วิ่งเปิดสะพานพระราม 9 นะครับจากการ ถึงแก่อสัญกรรมของท่านเนี่ยผมเชื่อว่ามันทำให้เกิดความสูญเสียกับบุคลากรบุคคลที่ได้ขับเคลื่อนเรื่องสุขภาพกับสังคมไทย
ครับ
เมื่อวานเราก็จะมีกิจกรรมวิ่งของparkrun นะครับวิ่งกันไปเพื่อที่จะไปแสดงความอาลัยแล้วก็รำลึกถึงคุณงามความดีของท่าน
ใช่ครับใช่
แล้วก็ได้รับความเมตตาจากสมาชิกในครอบครัวนะครับ
ใช่ครับ
ได้เปิดศาลา4ให้เราได้เข้าไป
อ๋อ ที่วัดธาตุทอง เมื่อวานใช่ๆ
วัดธาตุทองครับใช่ครับเมื่อวานนี้เราก็ไปทำบุญตักบาตรนะครับ
ครับ
แล้วก็ถวายสังฆทาน แล้วก็ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์แล้วก็ได้ร่วมอุทิศส่วนกุศลกรวดน้ำทำบุญนะครับ แล้วก็ได้ยืนสงบนิ่ง ถวายความ รำลึกถึงความคุณงามความดีของท่านนะครับ
ครับ
ก็มีนักวิ่งไปร่วมกันเยอะแล้วก็มีมูลนิธิสมาพันธ์นะครับ แล้วก็มีตัวแทนจากสนามparkrunต่างๆ ไปร่วมกัน ก็วันนี้ก็เช่นกันครับ เดี๋ยวเราในระยะ 10 กิโลเมตร กิจกรรมนี้โดยอาจารย์ณรงค์ก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะมีเรื่องของการยืนสงบนิ่งนะครับ
อืมครับ
โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยมาเป็นประธานด้วย ในช่วงนั้นจะเป็นนักวิ่งมากขึ้น
ใช่ๆ
นั่นคือจุดเริ่มต้นของงานจอมบึงมาราธอนเลยทีเดียว
อื ม อ๋อ ครับๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้น่าจะเป็นเรื่องของการประกาศเกียรติคุณให้ทุกคนได้รับทราบว่าคนที่ทำให้จุดประกายทำให้ผู้จัดที่เนี่ยได้มองเห็นว่าถ้าเกิดเปิดกว้างขึ้นมานะครับให้นักวิ่งต่างถิ่นเข้ามานี่มันจะทำให้ชุมชนเนี่ยเกิดความเข้มแข็งเกิดความยั่งยืนมากขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าอยากให้พวกเราได้รำลึกนะครับถึงคุณงามความดีของบุคคลที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้
ครับ
ผมว่าใช้เวลามาประมาณ30-40
อืม
ปีเลยทีเดียวนะครับในการทำเรื่องนี้ได้คุยกับอาจารย์คุณหมอกีรตินะครับศาสตราจารย์
อืมครับ ครับ อืม ครับครับ
นายแพทย์กีรติเจริญชนวานิช หนึ่งใน ทีมที่จัดกิจกรรม 1,500,000 จำได้ไหมครับ
ครับ
อาคารนวมินทรบพิตร
อืม
84 พรรษา
อืม ครับ
นะครับ เมื่อประมาณสัก 5-6 ปีที่แล้ว
ครับ
1,509,000 วิ่งจากเชียงใหม่มากรุงเทพนะครับรณรงค์เอานักศึกษาแพทย์วิ่ง
อืม ครับ
รู้ไหมครับว่าอาจารย์กีรติคือหนึ่งในนักศึกษาแพทย์ สมัยตอนที่คุณหมออุดมศิลป์เนี่ยเป็นท่านคณบดี
อืม ครับ
และอาจารย์กีรติเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมนักวิ่ง
อื
ที่วิ่ง
ม
เชียงใหม่มากรุงเทพ
ครับ
ตอนนั้นโอกาสครบ 60 พรรษา
อื
ของในหลวง
ม
นะครับ
ครับ
ก็หาเงินสำหรับ100 ปีของศิริราช
ครับ ครับ
100 ปีศิริราช นะครับ ก็อาจารย์คือหนึ่งในทีมนักวิ่ง และหลังจากนั้นอาจารย์มาเป็นหัวหน้าทีมนักวิ่ง
อ
เห็นไหมครับมันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ได้หยอดเอาไว้
ืมครับ ครับครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าผมเองก็คือหนึ่งเมล็ดพันธุ์ที่อาจารย์ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผม
โอเค
นะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนได้รับอานิสงส์จากสิ่งที่ศาสตราจารย์นายแพทย์อุดมศิลป์ศรีแสงนามนะครับ ท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข
ใช่ครับ
นะครับ ก็ได้สร้างเอาไว้แล้วก็เป็นที่ปรึกษาของทางสสสด้วยนะครับก็อยากให้พวกเราได้รำลึกถึงคุณงามความดี
ครับครับ ครับ
แล้วก็ได้เชิดชู
ครับ
นะครับ บุคคลที่อันเป็นที่รักของพวกเราทุกคนทำให้สังคมไทยได้มีสุขภาพดีกัน
โอเค
ครับ ก็
ครับผม
ขอบคุณครับสู้นะครับ
ขอบคุณพี่หนงมากนะครับขอบคุณนะ